เป็นสิวเยอะสกปรกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจนเรารู้สึกแบบไม่มั่นใจไม่ไหวแล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปอภัสราจันตะเคียนนะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องสิวค่ะ ก็แต่ก่อนก็คือสิวมันเริ่มขึ้นเนาะพอขึ้นไปขึ้นมามันก็ขึ้นเยอะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ไปรักษาที่ไหนก็คือไม่หายขาด เหมือนจะหายยุบไปแต่ก็กลับมาเป็นซ้ำเหมือนเดิม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณตรงแก้มเป็นอักเสบเยอะมากๆเลยอะค่ะ พอเรารักษาสิวหายเนาะ มันก็จะมีเรื่องของรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลเซอร์ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรง ไม่ทำให้สิวใหม่เกิดขึ้นด้วยอะค่ะ แล้วก็ผิวก็จะดูดีขึ้นนะคะ ก็อยากจะฝากถึงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเหมือนกันนะคะ ที่ตอนนี้ยังแบบไม่มั่นใจหรือลังเลว่าจะไปรักษาที่ไหนอะค่ะ ก็อยากจะให้ลองมาปรึกษาอย่างน้อยมาปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้อะค่ะ ป๊อปก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้ลองมาปรึกษาปัญหาสิวที่ Bsl Clinic ดูนะคะ